สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้อยู่กับโกยุทธ DIY นะครับคลิปนี้โกยุทธ DIY ก็จะมา DIY ราวตากผ้านะครับด้วยงบประมาณ200บาทนะครับซึ่งราวตากผ้าตัวนี้สามารถถอดประกอบได้นะครับแยกออกเป็น3ชิ้นก็ตามภาพเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนการตัดเหล็กไปจนถึงเสร็จเรียบร้อยนะครับจนใช้งานได้ตามภาพเลยนะครับ การประกอบก็ขันน็อตเบอร์10เข้าไปนะครับขันแค่เบาๆพออยู่ความกว้างนะครับพื้นที่ใช้สอยก็จะอยู่ที่160เซนติเมตรนะครับความสูงก็จะอยู่ที่136เซนติเมตรนะครับ ขนาดก็กำลังดีเลยนะครับจะไว้ในห้องก็เหมาะจะไว้ข้างนอกก็ได้นะครับก็ไปชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ก็มาเริ่มจากการวัดและตัดเหล็กกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะเลือกใช้เหล็กขนาด4หุ่นนะครับเป็นเหล็กแป๊บความหนา1มิลลิเมตรนะครับ ผมจะตัดเหล็กความยาว5เซนติเมตรจำนวน4ชิ้นนะครับแล้วก็50เซนติเมตรจำนวน2ชิ้น130เซนติเมตรอีก2ชิ้นนะครับ ต่อไปก็มาเริ่มเชื่อมกันเลยนะครับโดยผมจะใช้ก้านเชื่อมขนาด 2.6 มิลลิเมตรนะครับปรับไฟไว้ที่เกือบๆ90 แอมป์นะครับ ก็นำเหล็กความยาว50เซนติเมตรนะครับมาเชื่อมเข้ากับเหล็ก130เซนติเมตรนะครับให้เป็นรูปตัว T แบบนี้เลยนะครับ ตัวช่วยในการเชื่อมครั้งนี้นะครับโดยผมจะใช้ เหล็กฉากนะครับเป็นฉากแม่เหล็กเพื่อที่จะ จับเหล็กและก็เชื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ ในตอนนี้เราก็ได้เหล็กเป็นรูปตัว T ออกมา2ชิ้นตามภาพเลยนะครับ ต่อไปก็นำเหล็กความยาว5เซนติเมตร ทั้ง4ชิ้นนะครับมาเชื่อมลักษณะตามภาพเลยนะครับ ก็จะได้ออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะเพิ่มเหล็กขึ้นมาอีก2ชิ้นก็เป็นเหล็กขนาด6หุ่นนะครับความยาว6เซนติเมตร ก็เป็นเหล็กที่สามารถเอาเหล็กสีหุ่นสอดเข้าแบบนี้ได้นะครับ และผมก็จะทำการเชื่อมให้มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงตอนนี้นะครับผมก็จะได้เหล็กขาตั้งราวตากผ้าออกมา2ชิ้นตามภาพเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเหล็กที่เหลือนะครับผมจะตัดเอาไว้ความยาวที่160เซนติเมตรนะครับเวลาเราประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยจะเหลือพื้นที่ใช้สอย150เซนติเมตรนะครับ และเผื่อเพื่อนๆยังนึกภาพไม่ออกนะครับผมก็จะประกอบราวตากผ้าให้ดูนะครับณตอนนี้ราวตากผ้าของเราก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับยัง ประมาณ 90% แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับโดยจะใช้น็อตขนาดเบอร์ 10 นะครับ ก็จะมาเชื่อมตรงนี้นะครับ ก็เจาะรูแล้วก็เชื่อมลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อเป็นตัวล็อกตัวเสาราวตากผ้ากับตัวราวนะครับ เดี๋ยวไปเชื่อมกันเลยนะครับ มาถึงตอนนี้ราวตากผ้าที่ผมได้ DIY ก็ขึ้นมาก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการทาสี กันสนิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อประกอบแล้วก็จะออกมาในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งมองจากฝีเชื่อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็คงจะเดาได้ทันทีเลยนะครับว่าผมก็เป็นมือใหม่นะครับก็ยังไม่เก่งงานเชื่อมนะครับซึ่งผมก็ผ่านงานเชื่อมมาแค่ไม่กี่ครั้งนะครับ สำหรับงานเชื่อมนะครับก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายนะครับแต่มันก็ไม่ได้ยากนะครับ ฝีมือก็ต้องมาจากการฝึกฝนนะครับอยากจะ เชื่อมออกมาได้สวยๆก็ต้องอาศัยความชำนาญนะครับประสบการณ์จากการฝึกฝนนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นของผมนะครับแล้วก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ ประสบการณ์มากขึ้นงานที่ออกมาก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะ มีเครื่องเชื่อมนะครับเอาไว้ใช้งานหรือว่าเอาไว้ DIY เหมือนผมนะครับตัวที่ผมใช้ก็จะเป็น Pumpkin Super 160M นะครับเป็น Inverter Welder นะครับซึ่งจะมี น้ำหนักเบานะครับตัวเล็กนะครับกระทัดรัดดีนะครับเดี๋ยวจะลอง ฝึกใช้งานไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ฝีมือของเราจะพัฒนาไปถึงไหนก็มาพัฒนาฝีมือไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับราวผ้าตัวนี้นะครับผมซื้อเหล็กมา เส้นละ190 บาทนะครับเป็นเหล็กขนาด4 หุนนะครับความหนาอยู่ที่1มิลลิเมตรนะครับ เมื่อหักค่าไฟนะครับค่าอุปกรณ์สิ้นเปลืองต่างๆผมคิดว่าน่าจะต้นทุนน่าจะอยู่ที่ประมาณ250 บาทนะครับโอเคครับก็ลองดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากมีราวตากผ้าไว้ใช้งานนะครับลองทำเองได้นะครับ พื้นที่ใช้งานนะครับสำหรับตัวราวจะมีพื้นที่ใช้งานอยู่ที่150เซนติเมตรนะครับผมตัดเหล็กออกมาที่160เซนติเมตร ก็พอดีเลยนะครับไม่เกะกะเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโกยุทธ DIY ด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับแล้วก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ